สวัสดีค่ะนกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Nokky นะคะ วันนี้นกจะมาเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งของชีวิต ในวันที่นกได้ยินคำว่ามะเร็งเต้านม วันนั้นโลกทั้งใบของนกเงียบไปเลยค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนชีวิตของนก ให้กลับมาเริ่มรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา นกคำเจอก้อนเล็กๆบริเวณเต้านมด้านขวา หลังจากนั้นก็คิดว่าคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งน่าจะเป็นซีสต์ธรรมดาทั่วไป ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ก้อนเนื้อก็ยังอยู่เหมือนเดิม ทำให้นกตัดสินใจไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอก็แนะนำให้นกอัลตราซาวด์เมมโมแกรม และนัดวันตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพิ่มเติม จนกระทั่งเดือนมีนาคม คุณหมอนัดมาฟังผลชิ้นเนื้อ วันนั้นจำได้ดีเลยค่ะ คุณหมอนั่งมองหน้าแล้วพูดเบาๆว่า ผลชิ้นเนื้อออกแล้วนะคะ คุณเป็นมะเร็งเต้านม เท่านั้นแหละค่ะ นกนั่งนิ่งอยู่นานมาก ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ในหัวมันแบงค์ไปหมด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน พอได้สติกลับมา ก็มีคำถามเดียวในใจเลย ว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป มองไปที่คุณหมอ คุณหมอยิ้มอ่อน แล้วพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องตกใจนะคะ เราเพิ่งเป็นระยะเริ่มต้น แนวทางการรักษาหายยังมีอยู่มาก เท่านั้นแหละค่ะ คำพูดของคุณหมอทำให้นกรู้สึกเหมือนกับว่าได้ต่อลมหายใจอีกครั้ง จากนั้นเดือนเมษายนนกเข้ารับการผ่าตัดครั้งแรก โดยคุณหมอจะตัดก้อนเนื้อบริเวณเต้านมออก และเลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้รักแร้ หลังจากนั้นสองสัปดาห์ คุณหมอก็นัดนกไปฟังผลก้อนเนื้ออีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าข่าวดี เซลล์มะเร็งไม่ลามไปต่อมน้ำเหลืองบริเวณใต้รักแร้ แต่ข่าวร้ายก็คือเซลล์มะเร็งยังหลงเหลืออยู่บริเวณเต้านม คุณหมอจึงนัดผ่าตัดครั้งที่สองในเดือนมิถุนายน โดยการเลาะขอบบริเวณเต้านมออกเพิ่มเติม แต่ปรากฏว่าเซลล์มะเร็งก็ยังหลงเหลืออยู่เหมือนเดิม คุณหมอจึงตัดสินใจให้คีโมเพื่อยับยั้งเซลล์มะเร็งทั้งหมดสี่ครั้ง ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน ซึ่งการให้คีโมแต่ละครั้งจะให้ห่างกันประมาณสามสัปดาห์ ทุกครั้งก่อนให้คีโมจะมีการตรวจเลือด และค่าเลือดก็ต้องผ่าน ทุกครั้งที่ให้คีโม นกจำได้เลยว่าใจมันสั่น แต่ก็บอกกับตัวเองเสมอว่า นี่คือกระบวนการการรักษา นี่คือกระบวนการนำไปสู่การหาย จนกระทั่งเดือนพฤศจิกายน นกเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สาม โดยการคว้านก้อนเนื้อบริเวณเต้านมออกทั้งหมด ในครั้งนี้นกไม่รู้สึกกลัวอะไรแล้วค่ะ เพราะนกเชื่อว่าทุกขั้นตอนคือโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ มะเร็งสอนให้นกรู้ว่าชีวิตมันเปราะบาง แต่ก็เข้มแข็งกว่าที่คิดไว้มาก มันทำให้นกกลับมาดูแลร่างกาย รวมทั้งอาหารการกิน การพักผ่อนแล้วก็จิตใจ ตอนนี้นกรู้แล้วค่ะว่าการรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวเลย แต่มันคือเรื่องที่สำคัญที่สุด ขอบคุณที่ฟังเรื่องราวของนกมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ หวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนกล้าที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Lifestyle by Nokky แล้วมาเดินทางรักษาสุขภาพไปด้วยกันนะคะ